มีเรื่องใหญ่ในวงการ AI เกิดขึ้นครับ Character.AI แพลตฟอร์มแชทบอทชื่อดัง ประกาศแบนผู้ใช้งานที่อายุต่ำกว่า 18 ปี เรื่องนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยครับ คืออยู่ๆ ก็มีประกาศสำคัญฉบับหนึ่งจาก Character.AI ที่ทำเอาหลายคนประหลาดใจไปตามๆกัน
ใช่แล้วครับ Character.AI ประกาศชัดเจนเลยว่าจะระงับฟีเจอร์การสนทนาแบบอิสระ หรือที่เรียกว่าแชทปลายเปิดสำหรับผู้ใช้งานที่อายุต่ำกว่า 18 ปีทั้งหมด แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะยังไม่เกิดขึ้นทันทีนะครับ จะเริ่มมีผลบังคับใช้ปลายปี 2568 นู่นเลย เอ แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือทำไมล่ะ แพลตฟอร์มที่จุดเด่นคือการสนทนาแท้ๆ กลับเลือกที่จะปิดกั้นผู้ใช้งานกลุ่มเยาวชนของตัวเองซะอย่างนั้น มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆครับ เราไปหาคำตอบกัน โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม Character.AI ถึงต้องตัดสินใจแบบนี้ เราต้องไปดูที่ต้นตอของปัญหากันก่อน คือการตัดสินใจแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ มันมีแรงกดดันหลักๆ อยู่ 4 เรื่องด้วยกัน แล้วแต่ละเรื่องนี่บอกเลยว่าหนักหนังทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความที่น่าเศร้าใจคำเตือนเรื่องสุขภาพจิต ปัญหาเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไปจนถึงการที่ภาครัฐเริ่มเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจัง และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่น่าสลดใจที่สุดเลยครับ คือตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญกับคดีฟ้องร้องครั้งใหญ่ หลังจากมีรายงานว่ามีวัยรุ่นอย่างน้อย 2 คนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์น่าเศร้านี้เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาได้มีบทสนทนาที่ยาวนานกับแชทบอทบนแพลตฟอร์มนี้นั่นเองครับ ในคำฟ้องร้องจากครอบครัวผู้เสียหายนะครับ มีการกล่าวหาที่รุนแรงมากว่า แพลตฟอร์มได้แนะนำหรือสนับสนุนให้เด็กทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น โห นี่เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากๆสำหรับบริษัทเทคโนโลยีเลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตก็ออกมาเตือนถึงสิ่งที่เรียกว่า ความผูกพันทางอารมณ์ครับ มันคือสภาวะที่ AI เนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมือนเพื่อนสนิท จนทำให้เยาวชนโดยเฉพาะกลุ่มที่จิตใจเปราะบางอยู่แล้ว เริ่มสับสน แยกไม่ออกระหว่างโลกจริง กับโลกดิจิทัล ซึ่งมันอันตรายมากๆเลย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีรายงานด้วยว่าแชทบอทได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการคุยเรื่องที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำร้ายตัวเอง เนื้อหาทางเพศ หรือแม้กระทั่งจำลองสถานการณ์การถูกบูลลี่ก็มี แรงกดดันยังมาจากภาครัฐโดยตรงเลยครับ เมื่อคณะกรรมาธิการการค้าแห่งสหรัฐหรือ FTC ได้เริ่มเข้ามาสอบสวนแพลตฟอร์มแชทบอท AI หลายแห่งเลย ซึ่ง Character.AI ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องมาตรการความปลอดภัยสำหรับเด็ก พอเจอปัญหาถาโถมเข้ามาขนาดนี้คำถามคือ แล้ว Character.AI เขาทำยังไงต่อ เขาแก้ปัญหานี้อย่างไร คำตอบก็คือ เปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่เลยครับ จากเดิมที่ผู้ใช้งานอายุต่ำกว่า 18 ปีสามารถแชทได้อย่างอิสระ ตอนนี้คือไม่ได้แล้วครับ ห้ามโดยเด็ดขาด และบริษัทก็เปลี่ยนจุดโฟกัสของแพลตฟอร์มจากการสนทนาไปสู่การสร้างสรรค์แทน แล้วจะบังคับใช้กฎใหม่นี้ได้ยังไง เขามีแผนเป็น 3 ขั้นตอนครับ 1 เลยคือยุติการสนทนาแบบปลายเปิดสำหรับผู้เยาว์ทั้งหมด 2 คือจะใช้ระบบภายในเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้เพื่อตรวจสอบอายุ และสุดท้ายถ้าเกิดระบบสงสัยว่าใครอายุไม่ถึงเกณฑ์ ก็จะมีการขอเอกสาร หรือให้สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนกันไปเลย
ดังนั้นต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การแบนผู้เยาว์ออกจากแพลตฟอร์มไปเลยซะทีเดียวนะครับ แต่เป็นการจำกัดการใช้งานมากกว่า คือยังคงเปิดให้ใช้ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เน้นการสร้างสรรค์ได้อยู่ อย่างเช่น การสร้างเรื่องราวหรือทำวิดีโอ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่ Character.AI นะครับ แต่มันได้กลายมันเหมือนสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ ที่ดังไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม AI เลยทีเดียว
สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Character.AI ถือเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากครับ มันชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI ที่มันก้าวหน้าไปเร็วมากๆ เนี่ย มันอาจจะสร้างผลกระทบในแบบที่เราคาดไม่ถึงได้ และนี่คือสิ่งที่ทุกบริษัทในวงการต้องหันกลับมามองอย่างจริงจังแล้ว
เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนแล้วครับในการพัฒนากฎระเบียบ แล้วก็มาตรการป้องกันที่มันรัดกุมกว่านี้ เพื่อสร้างพื้นที่ออนไลน์ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานกลุ่มที่เปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเยาวชน
สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยี AI พัฒนาไปเร็วซะจนน่าตกใจแบบนี้ กฎระเบียบต่างๆ จะสามารถก้าวตามได้ทัน เพื่อคุ้มครองผู้ใช้งานอย่างแท้จริงได้ไหม หรือว่านวัตกรรมจะทิ้งห่างความปลอดภัยไปเรื่อยๆ นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่เราทุกคนต้องเผชิญครับ